ไงต้นมันเทียนค่ะ นี่มันจะเป็นเทียยาวๆ นี่ใบนี้มันจะแห้งแล้ว เพราะว่าถึงหน้ามันใบมันจะร่วงแล้วนี่ นี่เทียมันยาว
ขุดยากหน่อยเพราะ มันมีหนาม หนามอย่างนี้นะ
เคลียร์นี่เดี๋ยวเท่านี้เออนี่เคลียร์นี่เดี๋ยวนี่ที่เขาขุดแล้วคุณ
เล็บแมว
ที่ฝังนั่นน่ะนะมัน
ขุดก็ต้อง เอาก็ต้องบ่มีคนขุดก่อนหน้านี้
บ่นึกว่าบ้านพูดตะกอนพากันไปขุดกับบ้านหนองแว้งเนาะ
นี่หมูนี่เขาขุดนี่เป็นไร่นี่เป็นอันสายมันเนี่ยกำลังขุดไล่ตามเดี๋ยว เนี่ยหัวใหญ่นะเนี่ย
เอาใจเลย
โอ้ หัวใหญ่ เนี่ยหัวมันลึกมากเลยเนี่ยหัวยาวด้วย
หักมาตั้งครึ่งนึงเลยเนาะเท่านี้เนาะ
แล้วบอก
โอ้ยังไม่นี่เลยนะมันอ่อน
ยังไม่สุดเลยมันหักแล้วเนี่ย
อันนี้หัวใหญ่มากเลยนะ
หัวใหญ่มาก
หัวใหญ่มากปีหน้าเราก็มาขุดได้อีกหัวใหญ่เหมือนเดิม
กบเออถ่าย กบดินบอกนี่
กบดินไว้ ขุดใหม่หัวใหญ่เหมือนเดิมเนี่ย
เคลียร์เล็กๆเนาะเท่านี้เนาะ
ถ้าบ่กบไว้มันก็ตาย
แสดงว่าทุกอย่างมันก็
อย่างมันก็ร่วงจากเม็ด
จากเม็ดนี่เนาะเคลียร์แบบนี้ นี่หาอยู่นี่ โอ้ยเคลียร์มันเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวอยู่กับนี่ด้วย
ก็ขุดดูไอ้นี่มัน ดูไอ้
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้
ถึงไหมล่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไม่เป็นไร
โอ้หัวมันอยู่ลึกเนาะ
หัวอยู่ลึก
เดี๋ยวค่อยๆขุดอยากดูตำแหน่งหัวมันอ่ะ
จางลึกนี่จางขุดลงลึกลงไปลงไปลงไป
ต้องดูตรงนี้มันก่อนเนี่ยดูตรงนี้มันก่อน
มีไหม
นี่ตรงนี้ไอ้ติ่งมันเนี่ยดูติ่งมันเนี่ย
อ๋อบางทีมันอาจจะไม่มันอาจจะเลื้อยไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
มันก็จะเลื่อยลงตรงๆนี่แหละ
โอ้ยดีนะไม่ขุดโดนหัวมันนี่
นี่อันนี้หัวเก่ามันนะเนี่ยอันนี้หัวเก่ามัน
อ๋อนั่น
หัวเก่ามันแต่ปีกาย
มันป่อใช่ไหม
มันฝ่อแล้วอันนี้หัวใหม่นี่หัวใหม่
ไหนไหนไหน
นี่
ไหนขอจับดูหน่อย
แล้ว
แสดงว่าหัวเก่ามันแห้ง
มันแห้ง
แต่หัวนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้ขุด
ปีที่แล้วไม่ได้ขุดมันก็แห้งอย่างนี้
งอมันก็จะปีหนึ่งมันก็จะหัวขุดเดียวหัวเดียว
ปีหนึ่งก็กินทีเดียว
มันก็จะพอหน้าแล้งมันจะเหลือหัวเดียวเนาะ
หัวมันลงไปโน่นน่ะลึกๆนั่นน่ะน่ะ นั่นน่ะโอ้ยมันไม่สูดง่ายนะ
ต้องเจอรากต้องเอาราก
คำดูหัวมันน่ะ
โอ้ยทำหักค่ะ ทำหักเลย
ไหน
แต่นิดเดียวหักเลย
หักแล้วเหรอ
โอ้
หักแล้วก็เอามันขึ้นเลย
มาถ่ายเราต้องเด็ดเหลือไว้ประมาณเท่านี้เนาะ
เหลือประมาณเท่านี้
เหลือมาเท่านี้แล้วเดี๋ยวขุดดินฝังอันนี้คือหัวที่ได้มาเนี่ย หัวที่เรียกมันเทียนเพราะมันเป็นแท่งคล้ายๆเทียนเนาะ
ใช่
โอ้โหนี่เดี๋ยวเอาอีกท่อนนึงดิ
เดี๋ยวเอาอีกท่อนนึงขึ้นมาก่อน
ปกติมันก็จะเป็นหัวแบบ ใหญ่ๆเนาะนี่อันนี้นี่เอามาต่อกันอีกนะ โอ้ โหถ้าจะยาวประมาณสัก ฟุตหนึ่งไหม โอ้นี่ยาวขนาดนี้นะนี่อันนี้ถืออันนี้ยังหักอีกเนาะ
หักอีก
โอ้ ยาวสัก60 70อันนี้ก็หนึ่งมันบรรทัดกว่า40เซนน่าจะได้ถึง60เซน นะ โอ้หัวขาวดีเนาะ
หัวขาว
โอเคแมงกินได้นะนี่
มันมีแมงกินด้วยแมงมันก็กินด้วย
อ๋อ โอเค
กบดินไว้เนี่ย
ทีนี้
เราไม่ให้มันขาดทางนี้ไม่ให้มันขาดนะ
งอแล้วเราก็กบเนาะ
เราก็กบไว้
ช่วยกันปลูกปีหน้าเราก็เก็บกันใหม่อ๋อ
กบไว้ ไว้ปีหน้าเราก็มาขุดใหม่
อันนี้เรากินแบบได้ตลอดไปเนาะ
ได้ตลอดไป
ปับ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  ไปหาต้นมาอยู่ที่ป่า ชุมชนของหมู่บ้านหนองว่า
ชนของหมู่บ้านเรา
ตำบลตลาดไทรนะครับอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ที่ผมมานี่คือเพื่อมาตามการเก็บหาต้นมันเทียนที่ผมยืนอยู่นี่คือต้นมันเทียนนะครับมันเทียนก็เป็น พืชในกลุ่มวงกลอยนะครับแล้วก็ลักษณะหัวก็จะยาวๆนะชาวบ้านก็จะเอามาต้มกินนะก็รสชาติหนึบๆนะครับแล้วที่อร่อยก็คือเอามาต้มกับกะทินะครับเดี๋ยวยังไงถ้าวันนี้ได้ผลผลิตเยอะเราก็จะลองเอาไปทำกินกันดูนะครับเพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่ารสชาติของมันเทียนมีรสชาติยังไงนะครับ
มันเทียนนะมันหัวหาง่าย มันกินอร่อยด้วยทำของหวานก็ได้งานเราก็มาหากินกันมีคนซื้อก็ขายอย่างเงี้ย
มันขุดง่ายด้วย
ใช่
บ่อยากให้หัวมันอันหักเนาะนี่
ก็อย่างนั้นหักค่อย แต่ว่ามันก็
อืม อืม
อันนี้มันเป็นดินเหนียวมันสิหัวอยากหักแน่
อืม
นี่ไง
มันค่อยๆเลยเนาะทั้งนี้เนาะ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็สิหัวขอหลอกแขแลเนาะ
มันก็เลยบ่หัก
โอ้
นี่อันนี้หัวเก่า
หัวเก่า
นี่หัวเก่าเป็นพวงเลยบ่
อันนี้หัวใหม่
อันนี้หัวใหม่อันนี้หัวเก่าเป็นพวงเลยนี่
ไปคักเนาะ
ขาดนะเนี่ยมันขาดตรงเนี้ย
มันเหงานึงก็ได้สองสามหัวเนาะทั้งนี้เนาะนี่ บ่นี่มันลงนำกันอยู่
มันเป็นง้อจังสิมันสิขาดง่าย
อืมถ้าโกงเลยก็มีเดียน
เออ
ไม่ใช่สาม
อันนี้เป็นหัวเก่ามันเนาะ
อันนั้นหัวเก่า
โอ้เอาไว้ทีหลังก็มาขุดอีก
ถ้าเฮาเฮ็ดไว้จังซี่มันบ่ตายปีหลังเฮามาขุดกินอีกได้
จานพอไหม
พอไหมเนี่ยอาจารย์กี่โล เขาว่าจะมาขาย